สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Bank สาย Chill กันอีกครั้งนั่นเองนะครับ โดยตอนนี้นะฮะเราก็ อยู่กันในม.จุฬานะครับกำลังจะพาทุกคนนะครับไปชมสนามราชกรีฑาสโมสรนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นสนามแข่งม้าที่ว่ากันว่าเป็นสนามสุดท้ายที่ยังมีเปิดอยู่ในประเทศไทยนะครับ สนามม้าแห่งนี้เนี่ยนะฮะ มีชื่อหนึ่งนั่นคือสนามฝรั่งนะครับเป็นอีกชื่อหนึ่งนะฮะที่ผมดูมา ตั้งอยู่ ถนนอังรีดูนังนะครับ ใกล้ๆกับ BTS ราชดำรินะถ้าใครขึ้นรถไฟฟ้าก็น่าจะเห็นกันบ่อยๆนะครับ กับ สนามม้าแห่งนี้นะฮะ ซึ่ง ในวันนี้ที่ผมมาเนี่ยเป็นวันที่ 20 กรกฎาคมนะครับ เป็นวันที่ มีการแข่งม้านะครับ โดยวันนี้เนี่ยนะผมก็จะพาเพื่อนทุกคนนะครับ มาชมหรือว่าพาเก็บบรรยากาศกันนะฮะ ว่าที่สนามม้าแห่งนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างในปัจจุบันนะ แล้วก็ เดี๋ยวในวันที่ 3 สิงหานะครับ ก็จะมีการแข่ง Queen Cup นะฮะแล้วก็ มีการ นัดรวมแฟนมิตรนะครับ ในกลุ่มของ ผู้เล่นที่เล่นเกมสามม้าครับ ใครเล่นเกมนี้อยู่ก็น่าจะรู้จักกันดีนะฮะ ซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่รู้จักนะฮะ โอเคเดี๋ยว เราไปเจอกันที่สนามราชกรีฑาสโมสรกันนะครับ ว่า ในปัจจุบันนี้นะที่นั่นเนี่ยเป็นไงบ้างเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมติดตามกันเลยนะไปตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงหน้าสนามราชกรีฑาสโมสรแล้วนะครับ พอมาถึงเนี่ยนะเราก็จะเห็นมีการเช่าเป็นพวกกล้องส่องทางไกลนะครับว่าเป็นพวก ใบโพต่างๆนะครับนี่นะ วันนี้น่าจะเยอะนะครับ เพราะว่ามีรถมอเตอร์ไซค์จอดกันค่อนข้างเยอะ นะครับ นี่นะ ราชกรีฑาสโมสรนะครับโอเคเดี๋ยว เราไปซื้อตั๋วเข้ากันนะ รู้สึกว่าตั๋วเนี่ยจะมีราคา 100 กับ 200 บาทนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปนั่นกัน เมื่อกี้นะก็คือ อันนี้นะครับตรงจะมีการจ่ายอ่ะคือมีแยกกันนะคือนี้จะเป็น200 บาทนะครับ100 บาทจะอยู่อีกหนึ่งประตูนะฮะเห็นก็บอกว่าเดินไปทางนู้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ก็เมื่อกี้นะที่ดูก็คือ ตรงนั้นน่ะนะ ก็จะมี คนขายนะครับ เป็นพวกโพต่างๆนะก็ มีอยู่กันนะครับ แต่จุดที่ผมรู้สึกว่าแอบสนใจอย่างนึงนะก็คือ กล้องส่องทางไกลนะครับ เป็นแบบเช่านะ ซึ่งนึกอยู่ มีอย่างนี้ด้วยนะ กับพวกกล้องส่องทางไกลนะครับ โอเคเดี๋ยว นั่นกัน อ๋อเมื่อกี้นี้ที่ผมทราบมานะก็คือเขาจะมีการแยก ประตูกันขึ้นนะคือจะมีประตู3และประตู4นะครับอ๋อได้ไงประตู4นั่นนะ เป็นสีขาวๆนะครับ ประตู4นะหรือว่าเกต4นั่นเองนะครับ อ๋อเขาแยกทางขึ้นกัน ผมก็นึกว่ามันรวมกันอะไรอย่างนี้ ก็ว่าอยู่เอ๊ะทำไมราคามีแต่ราคา200 บาท นะ นี่นะครับเห็นไหมประตู4นะ เมื่อกี้ไม่ได้เห็นนะว่ามีประตู3นะแต่เพิ่งเห็นเนี่ยว่ามีประตู4นะฮะอ๋อนี่ไง100 บาท นะเดี๋ยวเรา เข้าไปซื้อตั๋วกันนะฮะไป นี่นะเห็นปะเป็นพวกโคนะฮะ แล้วก็นี่นะครับซื้อตั๋วมาแล้วนะฮะ100 บาทนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างนะเพราะว่านี่ผมก็มาดูครั้งแรกนะครับ นี่นะ เดี๋ยวเราไปนั่งกัน เข้ามาแล้วนะครับ ก็เป็นตัวสองส่วนเขาไม่ได้แบ่งให้เรานะก็คือพอนั้นเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย ก็นั่นเลยนะฮะ นี่นะอันนี้จะเป็น บันไดขึ้นนะครับ แล้วก็รู้สึกว่านอกจากที่นี่เนี่ยจะมีเป็นพวกการชมม้าแข่งครับ ก็มีเป็นสนาม กีฬานะครับ อันนี้เป็นสนามเทนนิสนะ สนามเทนนิสนะครับ นี่อันนี้ก็ เป็น ทนายนะครับมีของกินน้ำดื่มนะน้ำดื่มนะครับ ดูสักหน่อยดีกว่า นี่นะครับ ของหวานข้าวแกงลูกชิ้นนะมีนะครับโอ้ดีแฮะ ศูนย์อาหารก็มีนะครับ แล้วก็มีตั้งเหมือนเขากั้นกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของส่วนของสนามนะครับ สนามนะ อันนี้ก็จะเป็นโซนของฝั่ง100 บาทนะครับ จุดของ100 บาทนี่นะครับ ก็คือจะเป็นจุดที่ห่างจากตรงจุดเส้นชัยนะครับ จะเป็นตรงส่วนหัวโค้งนะฮะแล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งของราคา200 บาทนะครับดูนะ 200 บาทเป็นฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ จะมีอีกโซนนะครับนั่นคือเป็นโซน VIP หรือว่าเป็นโซนแอร์นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยราคาจะอีกราคาหนึ่งนะครับนี่นะ แล้วก็การแต่งกายในที่นี่นะครับก็คือ เขาจะมีแบบว่าให้ใส่กางเกงขายาวเสื้อเชิ้ตนะครับ แล้วก็รองเท้า คลุมข้อแล้วแต่ผมดูตอนนี้มีกางเกงขาสั้นเลยนะ กางเกงขาสั้นนะครับ ก็มีนะฮะ แล้วก็ไม่ได้นั่นกันนะ นี่ครับตอนนี้คือยังไม่ได้เริ่มแข่งนะยังไม่ได้เริ่มแข่งนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเตรียมตัวแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนั้นนะอันนั้นก็จะเป็นจอนะครับ อ๋อแล้วก็ จุดของ200เนี่ยจุดต่างก็คือ200เนี่ยจะสามารถเห็นจุดเส้นชัยได้ชัดกว่านะครับ ตรงนั้น สำหรับโซนแอร์นะครับ หรือว่าโซน VIP เนี่ย จะอยู่ทางด้านนู้นนะครับ ถ้าเห็นตรงเนี่ย เป็นช่องนะครับที่ขาวๆตรงนั้นนะอันนั้นจะเป็นโซนของ VIP นะครับ ซึ่งจะเป็นโซน ที่จะแยกออกมานะครับ ซึ่งเนี้ยค่าใช้จ่ายผมทราบมาก็อยู่ที่ คนละ 2,000 กว่าบาทนะครับ มีน้ำและอาหารให้ แล้วก็สามารถจุได้ครับทุกคนนะครับผม
เมื่อเลย 50 เมตร ตีไปด้วยต้องโยกส่งม้าด้วยนะครับอย่าให้เกิน 5 ครั้ง เมื่อเลยโค้งป้าย2จะใช้แค่ตีม้า4ครั้ง ก็ได้หนึ่งป้ายม้าบริเวณกลางโค้งนะครับป้าย2เลยมา มีสิ่งรั้วในจากริมสนาม บ้านทางนอกนะครับเรากำลังซ่อมแซมอยู่นะครับ ก็เรียนและแจ้งให้ทราบเพื่อความปลอดภัยของผู้ขี่ม้านะครับและกรุณาปฏิบัติตามคำสั่งของกรรมการปล่อยม้าอย่างเคร่งครัดด้วยโดยเฉพาะผู้ขี่ม้าและ ผู้จะปล่อยม้านะครับ เหลือเวลาประมาณ 9 นาทีก็แล้วกันนะครับ เที่ยวนี้ม้าไทยครับ 13
นี่นะ อันนี้ก็เป็น โซนอาหารนะครับ food court ก็ได้นะหรือว่าเป็นโซนอาหารของฝั่งโซน100นะครับ เดี๋ยวจะมีพวก ของพวกนี้มีราคาเริ่มต้นที่ 25 30 นะครับเมื่อกี้ผมคลิกเป็นข้าวแกงนะ เริ่มต้นที่ 50 บาท นะครับ นี่นะ ไปเดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะข้างนอกนี่ก็มีนะครับ นี่เห็นไหมข้างนอกนี่ก็มีนะครับ เป็นสีสันนะฮะ พวกจอมีอะไรครบเลยนะฮะ แต่ที่ดูตอนนี้นะครับ คือให้ผมรู้เลยนะครับว่า ฝั่งโซนของ 200 บาทเนี่ยจะค่อนข้างเยอะกว่าฝั่งของโซน 100 นะครับ เพราะว่าฝั่งของ 200 เนี่ยนะครับ จะเป็นฝั่งที่ เราเนี่ยนะ เห็น ม้าเข้าเส้นชัยได้ชัดกว่านะครับ นะ แต่ว่าตรงนี้ก็ยังมีจอให้นะครับ มีจอให้ชมนะ ข้างในก็
ครับสัญญาณเบรก3นาทีดังขึ้นแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านในความร่วมมือนะครับ มา ไปคลาสวัน ก็มีสิทธิ์ม้าเนี่ยนะครับตามที่ประเมินไว้ตอนนี้แบล็คเพิร์ลนะครับ เราจะมาครับสัญญาณเบรก3นาทีดังขึ้นแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านในความร่วมมือนะครับ
37 เทขายได้69 บาทครับ ว่าที่กรรมการไปมาว่าที่กรรมการไปมาครับ เทขายได้37 บาทเทขายได้69 บาทนะครับ 37 เทขายได้69
มา ไปคลาสวัน ก็มีสิทธิ์ม้าเนี่ยนะครับตามที่ประเมินไว้ตอนนี้แบล็คเพิร์ลนะครับเราจะมา
บาทครับ ว่าที่กรรมการไปมาว่าที่กรรมการไปมาครับ เทขายได้37 บาทเทขายได้69 บาทนะครับ
ครับ ที่โค้งไป3 กิโลเมตรตัวคู่กับแบล็คเพิร์ล ลุยเซียนาเป็นตัวที่3 เกียรติเหนือที่4ไว้เทเบิลที่5 ตอนเป็นโกทีพร ที่โค้งไปสองออกกลางลง
ผมเพิ่งเห็นนะว่าที่เนี่ยมีชั้นอื่นเนี่ยที่เราสามารถขึ้นได้นะครับ อันนี้เราขึ้นมาอยู่ชั้นที่2นะฮะ นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นที่2นะฮะ มันจะขึ้นได้อีกนะครับ มีบันไดขึ้นนะฮะ นี่นะครับ มันเป็นชั้นที่3นะ ชั้นที่3นี่มุมมองก็จะสูงกว่าเดิมนะฮะ ที่ผมมาเอะใจก็เพราะว่าผมเห็นรู้สึกเหมือนปลาของอะนะ ผมก็เลยขึ้นมา อ๋อ นะครับ ขึ้นมาได้อย่างนี้เอง โอเค เดี๋ยวผมน่าจะอยู่บนนี้ดีกว่า เมื่อกี้ผมอยู่ข้างล่างนะครับ เราอยู่ชั้นล่างเมื่อกี้นะ ตอนนี้เราขึ้นมาสูงขึ้นนิดนึงนะครับ นี่คือนั่นนะ ก็คือสรุปว่า จุดชมเนี่ยมีทั้งหมด2ชั้นนะครับ ก็คือจะเป็นโซน ด้านล่างนะครับ แล้วก็เป็นด้านบนตรงที่เราได้ขึ้นมานี่เลยนะครับ นะ ทุกชั้นเนี่ยจะมีจุดรับ เลยนะที่ว่าขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ 50 บาทนะครับ
เวลาขยับลดลงนะครับทุกท่าน ในบริเวณอัฒจันทร์นะครับ
เนี่ยมีห้องน้ำทุกชั้นนะครับ
ดูอาการให้ดีๆก่อนที่จะพิจารณาซื้อตั๋วก็ขอให้
แล้วก็การที่จะ มาดูนี่นะครับคือเราไม่สามารถในช่วงที่ระหว่างที่เราเข้ามาเนี่ย
ครั้งหนึ่งนะครับเราเสียเวลาในระบบที่เรา นะครับ
จะไม่สามารถข้ามโซนได้นะครับ
เคยใช้ไว้นะครับเราก็ต้องพิจารณา
ก็คือ ถ้าเสีย 100ก็คืออยู่ในฝั่ง 100 นะครับ
ด้วยก่อนนะครับไป ของมาไว้ด้วยกันนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
นะ ฝั่ง 100นะครับ ถ้าเป็นฝั่ง200ก็อยู่แค่ตรงฝั่งแค่ 200นะครับผม
เหลือเวลาในเที่ยวที่ตอนนี้9 นาทีกว่าๆแล้วนะครับ
โอ้อยู่ตรงนี้ดีแฮะ มุมมองวิวสูงดีนะ
มีหนึ่งกองแจ้งมาครับ เที่ยวหน้าเลยเที่ยว10เลย ไม่รู้ละ ไม่ทำ อัศวิน อัศวิน ไม่ห่าง อัศวิน ได้ชนะเรา มันไม่ห่าง อัศวิน อัศวินเลย นี่ห่าง
เสียดายที่เขาหาย287
ไอ้นี่นึกของดีนะโปรเจกต์เนี่ย ไม่เอา ตีอย่างเดียวเลยตีอย่างเดียวเลย ไอ้เตี้ยไอ้เตี้ย ไอ้เตี้ยไอ้เตี้ย ก็มาแข่งในเที่ยวสุดท้ายรายการขณะนี้ออกตัวความสมบูรณ์ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับเช่นเดิมนะครับ ก็เป็นม้าเตี้ยระดับคลาส3A แข่งกันครบ 41 ต่อของอาการความทรงตัวแล้วดูอาการประกอบนะครับเมื่อวอร์มร่างกายเรียบร้อย ครับ ก็ต้องขอขอบคุณในความร่วมมือและขออภัยนะครับในหน้าเป็นน้ำพิจิตรนะครับ ด้วยนะครับพระราชทานนะครับฉะนั้นก็ต้องขอความร่วมมือนะครับเจ้าของม้า สัญญาณเรียกม้าเข้าซองขณะนี้กรรมการปล่อยม้าเที่ยวสุดท้ายกำลังจะเรียกม้าเข้าซองเลยนะครับ ฝนเริ่มมาแล้วนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นการแข่ง เลสที่10นะครับ หรือว่า
เลยนะครับรีบซื้อตั๋วนะครับไปลุ้นกันนะครับต้นจากระยะแห่งนี้
ครั้งที่10 แล้วนะ เป็นครั้งสุดท้ายของการแข่งในวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:30 แล้วนะท้องฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะครับ
ม้า อาการดีหลายตัวเลยทีเดียว
คิดว่าอีกไม่นานเนี่ยฝนน่าจะตก
เข้ามานะครับม้าพลายจะไล่ทันหรือไม่ไกลป่าอยู่นะครับ
นะครับ เนี่ยท้องฟ้ามืดครึ้มมาเลยนะ เป็นการแข่งรอบสุดท้ายนะครับ รอบสุดท้ายก่อนจะปิดสนามนะครับ ไม่รู้ว่าฝนจะตกก่อนหรือเปล่านะ
กรรมการปล่อยมาเรียกมาตัวแรกเข้าต่อแล้วนะครับออนเดอร์ร็อก มาต่อไปนะครับเข้าซองไปแล้วด้วยตรงฟาร์มที่ธงชัย ปอนที่ธงชัยด้วยนะครับสีมืดมาเลยนะครับฝนนะครับ
สรุป ฝนตกก่อนนะครับ ตกหนักเลยนะ ก็ต้องดูกันนะครับว่ายังไงนะไม่รู้ว่าจะแข่งท่ามกลางฝนหรือเปล่านะครับ
หมายเลข 22หมายเลข8 9หมายเลข7 3 1หมายเลข6 9นะครับ เอาละครับเพชรธงชัยเข้าซองสตาร์ทของยกในหน้าที่กรรมการปล่อยมาเป็นหน้าที่กรรมการปล่อยมานะครับเป็นหน้าที่กรรมการปล่อยมานะครับ ไป โชคดีครับ กลับบ้านโดยปลอดภัยนะครับลุ้นรับโชคดีกันเต็มที่ครับ โชคดีครับโชคดีครับพบกันใหม่ที่3 สิงหาคม 2568โชคดีครับ
โอเคฮะนั่นก็จะเป็น สนามสุดท้ายนะครับหรือว่าเป็นการแข่งรอบสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็พาไปชมบรรยากาศกัน กับที่สนามราชกรีฑาสโมสรแห่งนี้นั่นเองนะครับใครสนใจยังไงก็สามารถมาดูกันได้นะครับที่ผมดูในวันนี้เนี่ยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นวัยเก่าทั้งเลยนะวัยเก่าทั้งนั้นเลยครับที่ว่ามา เล่นกันนะครับหรือมาชมกันเองนะฮะ ค่าเข้าชมก็อยู่ที่ 100 และ 200 บาทนะครับ ตำแหน่งที่ดูก็จะต่างกันนั่นเอง นะฮะ อยู่ตรงอังรีดูนังนะครับ ใกล้ๆกับรถไฟฟ้าราชดำรินั่นเองนะฮะ ใครสนใจก็สามารถมาดูกันได้นะครับ แต่ว่าการแข่งเนี่ยจะไม่ได้มี ทุกอาทิตย์นะครับ ต้องติดตามทั้งหน้าเพจ ที่เกี่ยวกับม้าแข่งนะ โอเค เดี๋ยวถ้าไงคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละ เจอกันนะครับ สวัสดีครับ